ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้ครับยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วทันใจเนี่ยแอดมินตอบไวมากๆต้องยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับทุกคนซื้อหลายแพ็คนะครับมีการลดราคาได้นะครับทุกคนต้องใช้ ID Password ในการเติมนะครับรับประกันครับไม่มี refund นะหากมีปัญหาเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทักไปสอบถามแฟนเพจแอดมินของเขาได้เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับลิงก์เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคน แถมยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพิ่มทุนจดทะเบียนนะทุนจดทะเบียนตอนนี้ 5 ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหเปิดเวลาทำการ 24 ชั่วโมงนะครับถ้าใครสนใจติดต่อเนี่ยแบบใครเติมไม่เป็นหรือใครอยากเติมถูกลงนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์ครับ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะก่อนรับชมคลิปแบบนี้นะครับสำหรับใครที่รู้ตัวนะครับว่าชอบเกมมือถือเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE เอาไว้เลยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆนะครับทุกคนเอาแล้วตามปกคลิปเลยนะครับผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเกม Sword Art Online นะครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นเกมที่กระแสเนี่ยฮือฮามากนะถึงแม้ทางตัวเกมนะครับยังไม่เปิดตัวให้บริการที่ Play Store ไทยหรือว่า App Store ไทยนะครับทุกคนแต่ว่ากระแสเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหแชร์กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับแน่นอนครับตอนนี้นะครับก็มีข่าวอัปเดตมาแล้วนะครับเกมนี้นะเปิดลงทะเบียนร่วมกับ CBT นะครับหรือว่าเซิร์ฟ beta เนี่ยพร้อมเริ่มทดสอบนะครับวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะครับเป็นเซิร์ฟอังกฤษนะทุกคนหรือ Global นั่นเองนะครับเกม Action RPG จัดทีมตัวละครต่อสู้ที่ออกมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีครับ RIP Sword Art Online นะแอนิเมชันเรื่องดังสุดฮิตของทางญี่ปุ่นเขานะครับทุกคนภายในเกมเนี่ยก็จะมีทั้งโหมด PVE PVP และ Endless ครับ mission ต่างๆนะ ผมแน่นอนครับว่าเกมนี้เนี่ยภาพคุณภาพกราฟิกนะครับตอบโจทย์มากแล้วก็ลิขสิทธิ์แท้นะคือภาพเนี่ย ผมมองว่าเหมือนแบบดูอนิเมะเลยนะครับผมภาพสวยมากนะครับสำหรับใครที่รู้ตัวว่าชอบเกมแนวนี้นะครับก็ รอติดตามได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับถ้าเกมมันออกมาเนี่ยผมคาดว่าผมน่าจะมา stream นะเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าชอบก็อย่าลืมกดติดตามเนาะอย่างที่บอกไปนะครับเป็น Action RPG ทุกคน มาทั้งตัวละครมากมายนะครับคิริโตะนะครับหรือว่าตัวต่างๆที่อยู่ภายในอนิเมะเนี่ยมาหมดแน่นอนแต่ว่ายังไงก็ต้องมีการอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นก็รอติดตามต่อไปนะครับ <coughs> ขอโทษทีนะครับที่ไอ <laughs> พอดีไม่ค่อยสบายนะครับก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยถ้าผมพูดแล้วมันไอเนาะก็อย่างที่บอกไปทุกคนเซิร์ฟ beta นะ พร้อมเริ่มทดสอบวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะครับทุกคน ระยะเวลาทดสอบนะครับก็คือวันที่ประมาณวันที่ 10 นะครับถึง 14 มิถุนายนนะครับเปิดลงทะเบียน ตอน 16 พฤษภาคมนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันซะนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับ Sword Art Online เนี่ย Variant Showdown นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องPLUEMSTEAKด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
SwordArtOnline VariantShowdown。リンクスタート。